ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม Zelist เองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับทำปกดิสแบบขยับได้อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็วิธีทำ ไม่ยากเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบขยับได้แบบเป็นคลิปนะครับโอเค ก็วิธีทำนั้น ไม่ยากนะครับนี่ครับมีหลายอันเลยนะครับ นี่ครับมีแต่สวยๆเลยนะครับเนี่ยครับทั้งปกโปรไฟล์มีหมดเลยนะครับโอเค ก็ถ้าจะทำยังไงนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับ ผมมีร้านทำปกมาแนะนำครับคือร้าน Kan Shop นะครับเป็นร้านผมกับเพื่อนผมเองนะครับและมาสคอตนะครับมีทั้งสวยๆมากมายนะครับแบบมาสคอตแบบหัวนะครับดูนะครับมีแบบ Free Fire ส่วน chibi ก็มีหลายรูปแบบนะครับเลือกดูกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบโปรไฟล์นะครับสวยๆโกโก้นะครับแบบแนว FiveM ก็มีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโปรไฟล์ของ Roblox นะครับอันนี้ก็สวยมากนะครับราคาถูกมากนะครับไม่แพงเลยนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็สั่งได้นะครับ แล้วก็มีแบนเนอร์ 3D นะครับ อันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็แบนเนอร์ทั่วไปนะครับนี่ครับของ YouTube นะ ต่อไปก็เป็นปกเฟซนะครับ 3D อันนี้ก็ปกเครดิตเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นโคมเทคนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ราคาถูกมาก ต่อไปก็จะเป็นปกคลิปนะครับ อื่นๆนะครับ ปกคลิป YouTube นะ ผลงานเยอะผลงานดีราคาถูกนะครับ แล้วก็เครดิตดี เครดิตแน่นแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับ Kan Shop ก็สำหรับใครที่จะเอาไปทำขายนะครับก็ให้หยุดเลยนะครับ ก็คือทำขายไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่เหมือนเป็นส่วนแจกฟรีของ ทางเว็บอะไรนะโอเค แล้วผมจะมาสอนทำคือทำเว็บนี้นะครับ เว็บนี้เลย นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ท่านผู้ชมกดลิงก์นะครับ ใต้ โพสต์เอ้ยไม่ใช่ใต้โพสต์ใต้คลิปผม หรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะโอเค ก็วิธีการทำนั้นไม่ยากโอเคเริ่มเลย หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาใน เว็บนี้แล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมากดตรงที่ free template นะ แล้วก็ เลือกอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น free Discord Profile นะ โอเค ก็ให้เลื่อนมาด้านล่างนะเราเน้นฟรีนะ เพราะว่าเราไม่มีเงินนะ โอเค นี่นะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะ จริงๆมีหลายอันนะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละอันก่อนแล้วกัน อันนี้ไอคอนแล้วกัน เนี่ย ก็ผมว่าก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะ เอาไว้สำหรับทำ เซิร์ฟ Discord อะไรเงี้ยนะ แบนเนอร์ขนาด 16:9 อะไรประมาณนี้ก็มีหมด FiveM นี่นะ แบบแอนิเมชันนะผมก็ถือว่าสวยนะเนี่ยนะผมถือว่าเนี่ยสวย ในนี้ก็สวยนะ transition เรียกว่าโหสวยมาก โอเค ผมก็จะมากด ผมจะเลือกอันที่2แล้วกัน Profile Banner นะ นี่นะ ผมก็จะเลือกเป็น นี่ ผมก็จะเลือกแบบนี้นะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้ามานะ พอกดเข้ามาเสร็จอะ ลองเช็คดูก่อนก็ได้นะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ผมก็จะใส่ชื่อผมลงไปนะครับ คุณผู้ชมก็ ใส่ชื่อของท่านผู้ชมลงไปนะ ของผมก็จะเป็น Zelist นะ พอใส่เสร็จก็ให้ท่านผู้ชมกด render เลยนะครับ แล้วก็รอมัน render ตัวนี้เสร็จนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มัน render เสร็จนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้นะผมก็ได้ทำการ render เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีทั้งแบบภาพนิ่งแล้วก็ภาพแบบคลิปเคลื่อนไหวนะ โอเค เราก็จะมาโหลดแบบคลิปแบบเคลื่อนไหวกัน กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเค หลังจากกดดาวน์โหลดแล้วครับ มันก็จะ กดขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้ในโทรศัพท์ก็ทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำได้แค่ในคอมนะ โทรศัพท์ก็ทำได้ ทำได้หมดอ่ะ โอเค <laughs> นี่ครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปลองของ ปกโปรไฟล์แล้วกัน อันนี้แล้วกัน ก็จะใส่ชื่อผมลงไปนะ หรือไม่ก็ใส่ชื่อเซิร์ฟของท่านผู้ชมไปเลยนะ โอเค อันนี้สามารถ อัปโหลด background ได้นะ แต่ถ้าอัปโหลด background นี้น่าจะเสียเงิน หรือเปล่าไม่รู้ โอเค กด render ไป ก็ รอเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ผมรอก็น่าจะไม่เกิน 2 นาทีหรอกผมประมาณนั้นนะ แป๊บเดียวครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการ render เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ animate แล้วครับ แล้วก็ เนี่ยภาพนิ่งนะ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนวิธีการเอาไปใส่นะ ก็ตอนนี้ผมไม่มี nitro นะ ก็จะเอาไปใส่ไม่ได้ คือผมเอาไปใส่ไม่ได้ คือผมไม่มี nitro นะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะขยับแบบนี้เลยนะ ผมว่า เว็บนี้มีให้โหลดหลายอันเลย ก็สวยหลายอันอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนโหลดนะ ก็ ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานด้วยนะ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนอะไรผมก็จะมาสอนนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยาก ให้สอนอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ครับ หรือว่าจะให้สอนทำแบบ ฝีมือเลยนะ แบบตั้งแต่ต้นแบบไม่ทำเว็บอะก็เดี๋ยวผมสอนได้นะ โอเค ก็ถ้าอยากให้ทำก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำแล้ว ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ